สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ เช้านี้นะฮะมันมีฟีเจอร์ใหม่ออกมาจริงๆ ถามว่าใหม่ไหมผมคุ้นๆว่ามันเคยมีนะ มันเคยมีมาครั้งหนึ่งสมัยเล่นเกมใหม่ๆ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้จริงๆ ก็คือการดาวน์โหลด Data นะฮะพวก Asset ต่างๆ Asset พวกนี้ก็คืออย่างเช่นไอ้พวกอะไรรูปของไอเทม หรือว่ารูปของโปเกมอนหรือเปล่านี้ผมไม่แน่ใจ นะครับ ก็คือดาวน์โหลดพวกกราฟิกนะฮะที่เป็นรูปกราฟิกเนี่ยมาเก็บไว้ในเครื่องเรานะครับ มันก็จะช่วยให้ เราเนี่ยไม่ต้องไปโหลดพวกกราฟิกต่างๆนะครับ จากอินเทอร์เน็ต หรือว่าจากเซิร์ฟเวอร์ของ Pokemon Go เนี่ยนะครับมาไว้มาใช้งานนะฮะคืออย่างเช่นสมมติเราเปิดเกมเงี้ยนะครับ เวลาจะโหลดทีก็ต้องไปดึงเอาจากเซิร์ฟเวอร์มานะฮะทำให้เราเปลือง Data ด้วยนะครับ เปลือง Data อินเทอร์เน็ตนะครับ เปลืองแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะฮะณรุ่นใหม่เนี่ยนะครับโปเกมอนโกรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีให้โหลดดาวน์โหลด all asset นะครับ ภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูแล้วกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ ก็ มันก็จะเปลืองพื้นที่ในการเก็บ พอสมควรนะฮะพอสมควรแล้วกันนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเปลืองเท่าไหร่ นะครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมใช้งานกันนะครับ มาดูเดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็กดไปที่เมนูลูกบอลนะครับ แล้วกดไปที่เมนู Setting ขวามือบนนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ จะมีเมนูชื่อ Advanced Setting ก็กดเข้าไป นะฮะก็จะเห็นเมนู Advanced Setting ที่มี Download All Asset นะฮะเราก็ กดลงไป นะครับ แล้วก็มันจะถามว่าคุณชัวร์ไหมที่จะดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดนะครับ อย่างใน คลิปเนี่ยนะครับของผมดาวน์โหลด 190 เมกก็ไม่ใหญ่นะฮะไม่ใหญ่มาก นะฮะก็แต่ว่าใช้เวลาพอสมควรนะฮะของผมบังเอิญว่าวันนี้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ก็โหลดช้าหน่อยหนึ่งก็พยายามหา Wi-Fi แล้วก็โหลดกันแล้วกัน นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับผม แล้วก็ สำหรับคนที่พอดีผมมี 2 แอปเนาะผมโหลด Samsung Pokemon Go ของ Samsung มาด้วยนะครับPokemon Go ของ Samsung เนี่ยในส่วน Pokemon Go ของ Samsung เนี่ยนะครับของผมใช้ถึง 480 กว่าเมก ก็ไม่รู้ว่าแตกต่างอะไรกันตรงไหนนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาไว้ก่อน เพราะหนึ่งมันไม่เปลืองอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นเรื่องดี อาจจะเปลืองพื้นที่ในการเก็บนะฮะแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราโหลดคือเร็วขึ้น ความช้าความเร็วเวลา PVP ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ก็อย่างน้อยก็คือ Asset พวกนี้ดาวน์โหลดลงมาเก็บไว้ในเครื่องเนี่ย มันก็ไม่เปลือง Data แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของเราแหละนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดอินเทอร์เน็ตมากขึ้น แต่ว่าจะเปลืองพื้นที่มากขึ้นนะครับ โอเคนะฮะสำหรับเช้านี้นะฮะก็มีเรื่อง นะฮะอัปเดตเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscription ด้วย กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีข่าวสารใหม่ๆ ทุกท่านจะได้รู้กันเลยนะครับ ผมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ด่าได้นะฮะแต่อย่าแรงสำหรับเช้านี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ